สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนครับ ผมอ๊อฟครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับช่อง Money Hero ครับ คลิปนี้นะครับผมก็มาเทรด ที เอฟ เอ็กซ์ ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมออยู่ที่หน้าจอแล้วเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ตลาดให้ดู แต่ว่าผมเปิด position มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ในวันที่ ยี่สิบสาม ผมไม่ได้อัดคลิปให้ดูนะครับ ในวันที่เปิด position แต่ว่าเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันว่าทำไมผมถึงเปิด position ตรงนั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้าจอกันเลยครับ ช่วงนี้ก็มาดู ที เอฟ เอ็กซ์ ต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่ ผมได้ปิดสถานะไปรอบที่แล้วนะครับ ที่โซนประมาณ เก้าหนึ่งสาม นะ ตอนนี้ก็มาต่อกันเลยครับ ผมเปิดสถานะเพิ่มอีกแล้วนะครับ ก็เป็นสถานะใหม่นั่นแหละ เพราะว่าวันที่ ยี่สิบสาม เดือนเจ็ดนะครับ มีลักษณะของ price action กลับตัวครับ ราคาดีดขึ้นมาอยู่ดีๆนะ แล้วก็มี price action กลับตัวก็คือแท่งเขียวนี่ปิดสูงฮะ แดงเปิดกระโดดลงมานะครับ คล้ายๆกับ pattern ขาขึ้นเลยเนาะ แดงปิดต่ำเขียวเปิดโดดนะครับ แต่ว่าอันนี้ เขียวปิดสูงนะครับ แต่ว่าแดงเนี่ยเปิดกระโดดลงมาครับ ทำให้เป็น price action กลับตัว ผมเลยมองว่าชุดนี้นะครับ เตรียมพร้อมที่จะลงต่อนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้วาง ที พี ที่ low เดิมนะ ผมตี Fibo นะครับ วาง ที พี ไว้ เดี๋ยวผมตีให้ดูนะฮะ อันนี้คือ time frame day ของ เซ็ต ห้าสิบ นะ โซนนี้ฮะ ประมาณ เก้าศูนย์สาม ครับ นี่คือ ที พี ของผมในรอบนี้ ตอนนี้ก็จะถึงแล้วล่ะ ตอนนี้มัน เก้าศูนย์ห้า ละ วันนี้มันวันที่ สามสิบ แล้วไง ผมเปิดมาตั้งแต่ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ เดือนเจ็ดนะ แล้วก็ วันที่ ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ตลาด overlap ลงมาครับ แล้วก็เริ่มเด้งขึ้น แต่สาเหตุที่ผมไม่ ปิดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูใน time frame หกสิบ นาทีแล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดครับ ตอนนี้ตลาดไหลแล้ว เริ่มไหลแล้ว จะถึงเป้าแล้วฮะ ถ้าโซน เก้าศูนย์สาม เนี่ย หลุดนะ <laughs> เดี๋ยวลงไปต่อที่ แปดเก้าศูนย์ นะครับ แต่ช่วงโซน เก้าร้อย เนี่ย ถึง แปดเก้าศูนย์ เนี่ยน่าจะมีแรงนะครับ แรงดึงกลับมาบ้างนะ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันที่ผมเปิดคือวันที่ ยี่สิบสาม ใช่ไหมครับ โซนราคาประมาณ เก้าหนึ่งเจ็ด ใน time frame day นะ ก็โซนประมาณนี้ฮะ ประมาณนี้เลย time frame หกสิบ นาทีเนี่ยมันเสียทรงนะครับ ขึ้นพักทะลุทำ double top ตรงนี้ แล้วก็หลุด neckline ครับ ก็เป็นจังหวะเปิดโซนประมาณ เก้าหนึ่งเจ็ด ราคาประมาณนี้นะครับ แท่งนี้ แล้วก็สอดคล้องกันกับเป็น price action กับตัวใน time frame day ด้วย และหลังจากนั้นนะครับ ราคาเขาก็เริ่มมีการหลุด low นะ ชุดนี้ครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ถ้ามีการสร้าง ทรงคลื่นเป็น Elliott Wave แต่ยืนไม่อยู่นะครับ แต่ยืนไม่อยู่นะ เขาจะหลุด low ลงมาครับ เป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่หลุด low ลงมาช่วงเช้า กลายเป็น overlap ไปวันนั้น มันหลุด low ปุ๊บมันก็ดึงกลับเลย ดึงกลับเสร็จปุ๊บนะครับ แต่ว่ามันหลุด low แล้วไง ประเด็นคือมันหลุด low นะครับ การสร้างคลื่นหนึ่งคลื่นสองไม่สำเร็จหลุด low ปุ๊บ มันจะลงแรงครับ การดึงกลับชุดนี้ผมเลยมองว่าเป็นการดึงดึงกลับเด้งกลับเนี่ยเพื่อลงต่อนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ทำการปิดสถานะหรือว่า take profit อะไรไป แต่ว่าถ้าดึงกลับขึ้นมาแรงๆเนี่ยผมก็เตรียมเปิดเพิ่มอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมจะเปิดประมาณ สองถึงสาม ไม้ อันนี้เปิดได้แค่ไม้เดียว มันก็ไหลเลยฮะ แล้วชุดนี้เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้เปิดเพิ่มด้วยชุด bearish engulfing เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นมาสูงเกินทุนนะครับ ถ้าขึ้นมาสูงเกินทุนเนี่ยน่าเปิด แต่ว่าถ้าขึ้นมาใกล้ๆทุนเนี่ยเปิดไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร <laughs> มันใกล้กันนะครับ ผมก็เลยไม่เลือกที่จะเปิดนะตอนนี้ตลาดก็วิ่งลงนะครับ เฉลยแล้วว่าวิ่งลงนะชัดเจนครับ หกสิบ นาทีก็วิ่งลงเรียบร้อย เป้าประมาณ เก้าศูนย์สาม แหละใน time frame day ที่ผมตีไว้นะครับ ถ้าตี Fibo อีกคลื่นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวดูนะว่าเป้าจะอยู่ตรงไหน อันนี้คือคลื่นล่าสุดนะครับ ถ้ามันเกิดการทับซ้อนกันที่ราคาใดราคาหนึ่งก็อาจจะเอาตรงนั้นเป็นเป้านะครับเห็นไหมโซนเดียวกันครับ time frame day เก้าศูนย์สามจุดสาม นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ส่วน time frame หกสิบ ก็ เก้าศูนย์สองจุดสอง ใกล้ๆกันนะ แสดงว่าโซนนี้น่าจะเป็น ที พี ของผมได้ในรอบนี้ครับ ถ้าลงมาโดนอาจจะ take profit ไปก่อนนะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับ ก็รอดูในอนาคตมันจะมีการดึงกลับเมื่อไหร่นะครับ ถ้ามีการดึงกลับก็จะเป็นการเปิด short เหมือนเดิมครับ โดยหาจังหวะการเปิด short จาก price action เหมือนเดิมครับ ให้เล่นแบบง่ายๆเลย ชิวๆเลยนะฮะ ไม่ได้ดู indicator สักเท่าไหร่ ส่วนทรง time frame day ก็น่าจะลงได้เรื่อยๆนะแบบนี้ <laughs> จริงๆถือถือมาอย่างเดียวก็กำไรนะครับ แต่ว่าเพื่อความปลอดภัยครับเล่นเป็นรอบๆเอา ตลาดมันไม่แน่นอนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะได้ take profit ไหมในวันนี้ครับ วันนี้ตลาดก็ลงไหลแรงเหลือเกิน ฝั่งของหุ้นเนี่ยก็ run trend ไม่ได้นะครับ มันมันติดตลาดนี่แหละ บรรยากาศไม่ดีเขาก็ไม่ run trend กัน วันนี้มีปูนใหญ่นะครับ คอยแบกนะเปิดกระโดดขึ้นมาครับ น่าจะเล่นงบหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะ ผมยังไม่ได้เช็คข่าวนะครับ ส่วน ที เอช นะครับ ก็เป็นหุ้นที่มีความผิดปกติอยู่แล้วนะครับ ในวันที่ผมวิเคราะห์ไปในหุ้นเด่นรอบวันนะ วันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ วิเคราะห์ว่า เฮ้ยทำไมราคามันไม่ผ่านแนวต้าน แต่ volume มันผ่านไปแล้วนะครับ volume มันแซงไปแล้ว แล้วก็มีการตั้งการ offer ไว้เยอะพอสมควรครับ ก็น่าจะเป็นการเก็บของ ก็เปิดกระโดดจนได้ครับ ตรงนี้ ถ้าราคาลงมาไม่ต่ำกว่า low ที่สร้างไว้เมื่อเช้าคือ สองจุดหนึ่งสอง เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะยืนแถวๆนี้แล้วก็ไปต่อนะครับ แต่ว่าถ้าต่ำกว่า low ก็ต้องลุ้นนะฮะ ลุ้นไม่ให้ปิด gap ที่โซนประมาณ สองบาทสองสตางค์ ถ้าปิด gap ก็อาจจะขึ้นได้ช้าแล้วฮะ จะเป็นสวิงไป เป็น sideway up นะครับ หุ้นก็มีหลายตัวนะที่ติดสแกนมานะครับ ตัวสวยๆเยอะเลย อ่ะ เอ็ม วี พี โอ้โห เอ็ม วี พี เนี่ย Time Frame Day นะครับ เป็น ไม่มันหลุดโลตรงนี้ฮะ น่าเสียดาย มันเป็นขาลงฮะ ชุดนี้ Break High ก็เลยไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ Break High สี่จุดสี่สอง ครับ วิ่งไป สี่จุดหกสอง ละ ตรงนี้ถ้า Day Trade นะครับ เราเราต้องเล่นไปแล้วนะครับ หลังจากผ่าน สี่จุดสี่สอง เนี่ย เราต้องได้ทุนประมาณ สี่จุดสี่สี่ แล้วก็น่าจะได้ขายไปแล้วด้วย ถึง ที พี ไปแล้วด้วย ห้า ช่อง ตรงนี้ก็ไม่ได้เล่นนะฮะ น่าจะตามไม่ทัน <laughs> แต่คลิปนี้เรามาดู T F E C เนาะ หุ้นก็เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ มาดูกันว่าจะได้ขายไหม คิดว่านะครับ น่าจะได้ขายแหละ ตั้งขายรอเลยก็ยังได้นะครับ เพราะว่าเป็น Big Black มาสักขนาดนี้ครับ ยังไงก็น่าจะต้องไหลลงต่อครับ ตอนนี้เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบแปดนาทีนะครับ ราคามีการกระชากลงมาแล้วนะ ในช่วงของ สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ ถึง สิบสองนาฬิกาแท่งนี้เลยนะ แต่ว่าไม่ถึง ที พี ผมครับ ผมตั้งไว้ เก้าศูนย์สาม นะ ตั้งเป็นเลขกลมๆนะครับ แต่ว่าเขาลงมาที่ เก้าศูนย์สามจุดสาม แล้วก็เด้งเลยฮะ ตรงนี้คือ เก้าศูนย์สามจุดสาม นะครับ จริงๆควรจะตั้งตรงนี้ แต่ว่าผมโลภนะฮะ อีก <laughs> ตั้งเผื่อไปอีกนิดนึงนะ แล้วราคาก็ดีดครับ เดี๋ยวมาดูว่าดีดขึ้นชุดนี้นะครับ จะเด้งได้แรงขนาดไหน ถ้าสมมติว่าเด้งขึ้นมาได้แรงมากๆเนี่ย อาจจะต้องหาจังหวะนะครับ เปิด short เพิ่ม แต่ไม่รู้ว่ามันจะเด้งไหมนะ เพราะว่าทรงนี้เป็น Big Black หลุดแนวรับนะครับ น่าจะลงได้อีกนะ เดี๋ยวไปดู Time Frame ห้า นาทีนะครับ ดูว่ามีสัญญาณการกลับตัวหรือยัง ก็เริ่มแล้วนะ เริ่มจะเด้งแล้วครับ แต่ว่ายังเป็นการเด้งของขาลงอยู่ เพราะว่าชุดนี้ฮะ ลงมานี่เด้งขึ้นนิดเดียวนะครับ เด้งขึ้นนิดเดียว ยังแรงไม่เยอะ ถ้าขึ้นมาอีกนะครับ วันนี้ก็จะหยุดลงแล้ว แต่ว่าถ้าขึ้นมาได้นิดเดียวนะครับ อาจจะมีการเทลงครับ ในช่วงบ่ายของวันนี้ครับ แต่เท่าที่เห็นนิสัยเขานะ อย่าดูนิสัยเขาเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ก็เลี้ยงตัวไว้ด้านบนนะ แต่สุดท้ายก็ทุบลงครับ ส่วนโซนประมาณวันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย ประมาณนี้ โซนนี้ เขาก็เลี้ยงตัวด้านล่างนะครับ ช่วงบ่าย จนจบเย็นแล้วก็เด้งขึ้นได้ในที่สุดนะครับ โซนนี้ก็น่าจะ ถ้าทำเหมือนวันที่ยี่สิบเจ็ดนะ ก็อาจจะเลี้ยงตัวช่วงโซนเนี้ย เก้าศูนย์สี่ ไม่หลุดนะ เก้าศูนย์สี่ เก้าศูนย์ห้า แล้วก็ดีดกลับได้ครับ แต่ถ้าเขาเปิดบ่ายมานะครับ เขาอาจจะเลี้ยงไว้โซนนี้ เลี้ยงไว้โซนแนวรับเนี่ย พอเปิดบ่ายมาอาจจะเปิดโดดลงมาเลย อาจจะนะครับ แบบนี้ผมก็จะได้ ที พี ไปเลยนะ ไม่ต้องเปิดไม้เพิ่มนะครับ ก็รอลุ้นครับว่าจะออกหน้าไหน ตอนนี้ตลาดปิดแล้วฮะ ปิดที่ เก้าศูนย์ห้าจุดสี่ ครับ ตอนนี้เที่ยงครึ่งแล้ว เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีช่วงบ่ายนะครับ แต่ช่วงบ่ายอาจจะไม่ได้อัดคลิปนะ เพราะว่าต้องออกไปทำธุระนะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกาสองนาทีครับ ตอนนี้ผมก็ ตั้ง ที พี ไว้ที่ เก้าศูนย์สาม เช่นเคยนะครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะ ตลาดลงมาถึงแล้วครับ ตาม time frame day ที่ผมตี Fibo ไว้นะ แล้วก็ มีท่าทีว่าจะลงต่อด้วย ตอนนี้ลบไป ห้าจุดหกหก จุดแล้วครับ สัปดาห์ที่แล้วเลี้ยงไว้ไม่ให้หลุด หนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ ใช่ไหม สัปดาห์นี้เปิดมาก็หลุดเรียบร้อยเลยครับ แล้วก็น่าจะลงต่อ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะลงไปถึงไหนนะครับ แต่ว่าผมไม่มี position แล้วนะครับ ผม take profit เรียบร้อยแล้วนะ ตามเป้าที่ตีไว้ตั้งแต่แรกครับ ส่วนจะลงต่อไกลแค่ไหนนะครับ ก็ต้องดูที่ time frame เล็ก ตอนนี้ time frame ห้าทีก็กำลังไหลลงมาครับ แต่มองว่าชุดนี้นะครับ น่าจะมีการเด้งสวนบ้างเล็กน้อย เพราะว่ามี divergence ชัดเจนนะครับ ตรงนี้ แล้วก็โซนนี้ ถ้ามีการเด้งปุ๊บเนี่ย ก็จะเป็นการเด้งเพื่อลงต่อครับ แต่คิดว่าจะลงไม่ได้ไกลแล้วนะ ถ้าเป็นการเด้งเพื่อลงต่อใน time frame ห้านาทีนะ ส่วน time frame day ครับ มาดูภาพรวมกัน เดี๋ยวผมขอ Fibo ออกก่อนนะ มองไม่เห็นเลย <laughs> โอเคครับ ก็ยังเป็น ยังเป็นขาลงชัดเจนแหละ หลังจากที่เกิดแท่งเทียนกลับตัวนะครับ โซนเนี้ย เพิ่งเกิด แท่งเทียนกลับตัวเกิดแล้วหลุด low ด้วยนะครับ ก็น่าจะไหลลงได้ไกลพอสมควร แต่ผม ออกมาดูท่าทีก่อนนะครับ ค่อยว่ากัน เพราะว่าผมเข้ามาตั้งแต่โซน เก้าหนึ่งเจ็ดนะฮะ ตั้งแต่แท่งกลับตัวแท่งนี้ ก็คือตรงนี้เขียวปิดนะครับ สูง แดงมาเปิดต่ำนะครับ ก็เป็นแท่งกลับตัวละ แล้วราคาก็ไหลลงนะฮะ ไหลลงจริงๆ ถึงเป้าหมายชัดเจนนะ เก้าศูนย์สาม ก็เล่นตาม price action แบบนี้ฮะ เดี๋ยวรอบหน้าถ้ามีการเด้งขึ้นนะครับ ผมก็จะ ใช้ประมาณ เก้าสองห้า เป็นจุด stop loss นะครับ แล้วก็จะดู price action อีกทีหนึ่งว่าถ้ามี price action กลับตัวผมก็จะพิจารณาเข้านะครับ ตอนนี้ก็ตลาดก็ไหลลงไป เจ็ด จุดแล้วครับ ดูหน่อยซิว่า time frame day มีแนวรับ สำคัญไหมแถวนี้ น่าจะมีโซนประมาณ เก้าร้อย นี่แหละฮะ เป็นแนวรับจิตวิทยา แต่หลุดทุกทีอ่ะ เออ <laughs> หลุดทุกทีนะ โซนนี้ก็หลุดนะครับ หลุดก็ลงมา overlap นิดหน่อย โซนนี้ก็หลุดเลย หลุด เก้าร้อย นี่ไหลเลยฮะ พอทะลุ เก้าร้อย ได้แล้วก็เด้งเลยนะครับ นี่ก็โซน เก้าร้อย นี่แหละเป็นแนวรับจิตวิทยา ไม่รู้จะถึงไหมนะครับ น่าจะมีแรง สู้กันแถวๆนี้แหละนะ แต่ผมออกมาดูสถานการณ์แล้วครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งในคลิปถัดไปแล้วกันนะ ถ้ามีจังหวะเทรดเดี๋ยวจะมาเทรดให้ดูใหม่ครับ
ก็ปิดสถานะไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัว เอส ห้าสิบ ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับในสถานะ short นะครับ จริงๆคิดว่าจะได้ปิดวันศุกร์นะไม่น่าจะได้ถือข้ามมาเป็นวันจันทร์นะครับ เพราะว่าตลาดมันก็ลงค่อนข้างแรง แต่ว่ามันมีการดีดพอดี ก็เลยได้ถือต่อครับ ซึ่ง ก็ลงตามคาดแหละ ถึงเป้าตามคาดนะครับ ซึ่งหลังจากนี้เราก็ต้องรอดูอีกทีว่าถึงเป้าผมแล้วมันจะเด้งขึ้นไหม เพื่อที่จะให้เปิด position short ในอีกรอบหนึ่งหรือว่าอาจจะลงไหลยาวไปเลยนะครับ ซึ่งผมก็ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าผมจะตัดสินใจอย่างไรดีนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่เทรด ที เอฟ เอ็กซ์ หรือว่าเทรดตัว ดี ดับเบิลยู ของ เอส ห้าสิบ นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะเอาไปปรับใช้ในรูปแบบของตัวเองได้นะครับ ซึ่งผมก็เทรดประมาณนี้อยู่แล้ว ดูเทรนด์ใหญ่นะครับ แล้วก็หาจังหวะเข้าในทั้ง Time Frame Day แล้วก็ หกสิบ ครับ ผมจะไม่ค่อยได้เทรดใน เซ็ต ห้าสิบ ครับ เพราะว่าดูไม่ทันนะ หุ้นก็เทรดเป็น day trade ไปนะครับ เซ็ต ห้าสิบ ก็เทรดในภาพใหญ่ไปค่อยๆเก็บไปนะครับ อาจจะได้ไม่ครบไม้ก็ไม่เป็นไรครับ ยังดีกว่าตกรถครับ ซึ่งในการเล่นของผมเนี่ยรอบนี้ก็ถือว่าได้มาแค่ไม้เดียวนะ ผมเปิด ประมาณ สองถึงสาม ไม้นะครับ ซึ่งไม้หนึ่งจะเปิด ห้า สัญญา รอบนี้ได้มาแค่ ห้า สัญญานะครับ มันขึ้นไปไม่ถึงจังหวะที่จะเปิดไม้สองครับ ผมก็ไม่เปิดเพิ่มนะ ก็เล่นตามแผนครับ พยายามฝึกเล่นตามแผน พยายามฝึกมีวินัยครับ แล้วเราจะสามารถอยู่รอดได้ในตลาดในระยะยาวนะครับ เอาละครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วย แล้วพบกันใหม่กับผมในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกัน สวัสดีครับ